สงสัยผมจะตามประธานยังไม่ทันจริงๆแฮะ ก็รู้ดีนี่นาว่าผมไม่ชอบที่แบบนี้ อ้าว ไม่ถูกใจเหรอคะ รู้แก่ใจแล้วยังจะถามอีกเหรอ เด็กพวกนี้เป็นคนละพวกกับผมตั้งแต่แรกอยู่แล้ว หืม แบบนี้นี่เอง นี่สินะ ถึงได้เรียกว่าพวกพิเศษ พาเด็กๆเข้ามา เตรียมยาไว้แล้วใช่ไหม เตรียมเรียบร้อยแล้วครับ เฮ้อ ให้ตายสิ เอ่อ คือว่าผมมาจากอาเต รู้แล้ว ไปเลือกชุดทางโน้นใส่ได้เลย ต้องเปลี่ยนชุดด้วยเหรอ มีแต่ชุดประหลาดๆทั้งนั้น บางชุดนี่อย่างกับชุดชั้นในแน่ะ ตอนนี้ไม่มีเวลาแล้ว เลือกชุดที่ดูโอเคที่สุดก็แล้วกัน เดี๋ยวนะ ชุดนี้ เราจะใส่เข้าไปได้ไหมเนี่ย นี่ไม่ใช่ชุดชั้นใน แต่เป็นแค่เชือกชัดๆ ที่บอกว่าต้องไปพาท่านประธานออกมาน่ะ หมายความว่ายังไงครับ ตอนนี้ท่านประธานเคลื่อนไหวไม่สะดวกน่ะ เอ๊ะ ข-เขาบาดเจ็บเหรอครับ ไม่ใช่แบบนั้นหรอกครับ แต่ว่าตอนนี้ท่านประธานอยู่ในที่ที่ผมเข้าไปไม่ได้ แต่ผมเห็นว่าท่านยังไม่ออกมา ทั้งที่มันเลยเวลาที่นัดไว้แล้ว เลยคิดว่าต้องเกิดปัญหาสักอย่างขึ้นแน่นอนนะครับ แล้วผมต้องทำอะไร ผมอยากให้คุณยองจินเข้าไปดูสถานการณ์ข้างในนั้นครับ แค่คุณบอกว่ามาเป็นผู้ช่วยของอาเต ก็ไม่มีใครสงสัยอะไรแล้วล่ะครับ ถ้าคุณเจอท่านประธาน และถ้ายิ่งพาท่านออกมาได้ก็จะยิ่งดีเลย เราจะทำได้ไหมเนี่ย ท่านประธานจะปลอดภัยหรือเปล่า หวังว่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะ อ้าว ดื่มสิ ข- ขอบคุณ ครั้งแรกเหรอ ไม่ต้องเกรงก็ได้ ยังไงที่นี่ก็มีชาวยุโรป หรือไม่ก็ชาวอเมริกันเยอะอยู่แล้ว ถึงจะพูดภาษาสเปนไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหรอก เออ ตอนนี้ผมกำลังตามหาคนอยู่ ตามหาคน อืม ผมเป็นผู้ช่วยของอาเต แต่พอดีว่ามาใส่นิดหน่อยน่ะ อ้อ งั้นเหรอ นึกแล้วเชียวว่าทำไมสวยจัง ที่แท้ก็เป็นโอเมก้านี่เอง ขึ้นไปทางนี้ได้เลย แต่ถ้าจับใครไม่ได้ก็มาหาฉันได้นะ ไม่มีทางซะหรอก ขนลุกชะมัด พวกเขาทำอะไรอยู่น่ะ ใช่คนที่ดูแลห้องที่ท่านประธานอยู่หรือเปล่า นั่นเขาใส่ยาลงไปในเหล้าไม่ใช่หรอ อย่าบอกนะว่าจะเอาไปให้ท่านประธานดื่ม ทำยังไงดี เราต้องหยุดพวกเขา แต่ว่าจะทำยังไงล่ะ เอ่อ เออ ไอเทคกิฟมี แอลกอฮอล์ หืม นี่ใครอ่ะ อ๋อ คงจะมาทำแบบเคยๆละสิ เปล่า เปล่า ผมไม่ได้จะ ช่างเถอะ อ้าว รีบยกเขาไปซะ ไปห้องด้านในสุดนะ เราต้องตั้งสติ ตั้งสมาธิกับการตามหาท่านประธานอย่างเดียวก็พอ ขอให้ทำสำเร็จอย่างราบรื่นเถอะนะ ท ท่านประธาน นี่ของขวัญจากฉันค่ะ อย่าปฏิเสธแล้วรับไปเถอะนะคะ จริงๆ แค่ซิการ์จากคิวบาก็พอแล้วนะ คุณอุตส่าห์จะช่วยให้ฉันเป็นสสในสองสมัยข้างหน้าทั้งที ตอบแทนแค่นี้ถือว่าเล็กน้อยค่ะ ฮึ ฉันจะคาดหวังแล้วสิ อะ เดี๋ยว อันนี้ดื่มไม่ได้นะ หรือว่าท่านประธานจะรู้อยู่แล้ว แต่การเป็นสสในสองสมัยข้างหน้า ดื่มเข้าไปทั้งแบบนั้นเลยเหรอ ท่านประธาน ชาร์ดอนเน ปิโนนัวร์ กับปิโนมูนิเย่ ผสมผสานได้ลงตัวดีแฮะ ขอแค่ตัดไปสักอย่าง รสชาติคงจะสมบูรณ์แบบไปแล้ว เอาเถอะ ที่ขอให้ลักพาตัวลูกชายบุญธรรมของเจ้าพ่อในประเทศ บ้านเมืองป่าเถื่อนมันคงจะยากเกินไปสินะ ผมเข้าใจ แสดงว่ารู้อยู่แล้วสินะคะ แหงอยู่แล้ว พวกเราทำธุรกิจกันมาตั้งหลายปี คิดว่าผมไม่รู้นิสัยคุณเหรอ แล้วคุณจัดการกับยานั่นยังไงคะ อืม พอดีว่าร่างกายผมไม่ตอบสนองกับยาอยู่แล้วน่ะ แต่ว่าผมขอรับของขวัญเอาไว้ด้วยความขอบคุณแล้วกันนะ ไว้คราวหน้าเจอกันใหม่ ยองฮีส่งมาเหรอ อืม ทำแต่เรื่องไม่เป็นเรื่อง ขอ ขอโทษ ผมเห็นเขาดูรีบๆ ก็เลย ช่างเถอะ เพราะมันก็ทำให้ฉันได้เห็นอะไรดีๆด้วย ฮึม แต่งหน้าด้วยแฮะ ใครทำให้ ผ ผมทำเองครับ นายเหรอ ถ้างั้นนี่ก็ด้วย ตอบมาสิ อะ อันนี้เขาบอกว่าถ้าจะเข้ามาก็ต้องเปลี่ยนชุด น่าอายชะมัด สภาพนี้คงเดินต่อไม่ไหวแน่ๆ ไม่ ไม่เป็นไร ผมเดินได้ จริงเหรอ เออ อืม ผม ผมเดินได้จริงๆ เดี๋ยวฉันถอดให้ ฉีดน้ำหอมเหรอ ปะ เปล่า แต่กลิ่นฟุ้งเลยนะ ก็ ก็ผมอาบน้ำก่อนออกมาครับ ก็ ก็ผมอาบน้ำก่อนออกมานี่ครับ กลิ่นหอมหวานอ่อนๆ เด เดี๋ยวก่อนท่านประธาน ผมเดินเองได้แล้ว ข้างนอกคุณหัวหน้าเลขา เฮ้อ บ้าเอ๊ย หืม ท ท่านประธาน ผมเดินเองได้จริงๆนะ ยองฮีล่ะ อย่า อยู่ข้างนอก กลิ่นของท่านประธานหอมจัง ออกรถเลย เด เดี๋ยว ท่านประธาน นายจงใจทำแบบนั้นใช่ไหม ท ทำอะไรครับ ข ข้างในร่างกายมีบางอย่างอัดแน่นอยู่ เจ เจ็บ ออกไปก่อน ท่านประธานแบบนี้ผมไม่ไหว เคยบอกแล้วไงว่าอย่าพูดคำว่าไม่ไหว อะ แต่ว่ามันเจ็บอ่ะ นี่คุณทำอะไรอยู่ครับ ใส่ ใส่ของแปลกๆเข้ามาเหรอครับ เฮ้อ แรงชะมัด ของแปลกๆเลยเหรอ ฟังแล้วเจ็บแฮะ นายขอให้ฉันน็อตตั้งหลายรอบแล้วนี่ น็อต เราเหรอ ผ ผม ผมพูดตอนไหนครับ งั้นใครกันล่ะ ที่ขอให้ทำแบบไม่ต้องใช้ถุงยางทุกครั้ง ใครกันที่บอกว่าไม่ต้องป้องกัน เพราะไม่มีทางน็อตเด็ดขาด อ่า ไม่มีทาง ผมไม่น่าจะน็อตได้สิ แปลกจัง เราไม่ควรจะน็อตได้สิ ทท่านประธาน ผมรู้สึกเหมือนตัวร้อนๆ สงสัยจะเป็นไข้หวัด เฮ้อ คงต้องสอนเพศศึกษาให้ใหม่ตั้งแต่เริ่มซะละมั้ง ที่โรงเรียนไม่ได้สอนเหรอ ว่าถ้าน็อตช่วงไข่ตกมันจะเป็นยังไง ฮีท แต่ผมไม่ฮีทนะ เพราะไม่ใช่โอเมก้าที่สมบูรณ์ เราเลยไม่เคยฮีทเลยสักครั้ง รอบนี้ห้ามน็อตนะครับ ทำไม มันเจ็บ ขข้างในมันแน่นไปหมดจนทนไม่ไหว เวลาน็อตก็เป็นแบบนี้กันทั้งนั้นแหละ เข้าใจหรือยัง แต่ว่าถ้าถ้าทำแบบนั้นเด็กก็เกิดนะสิครับ ฮะ บ้าเอ้ย ทท่านประธาน เลิกดิ้นแล้วอยู่นิ่งๆซะ ไม่เป็นไร อยู่แบบนี้นายจะสบายมากกว่าด้วยซ้ำ อืม อีกนิด อยากให้เขาทำมากกว่านี้อีกนิด ทท่านประธานผม แบบว่า เอ่อ ขออีกนิด